สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้มารีวิว 3 คัน 3 รุ่นนะครับผม วันนี้มารีวิว 3 คัน 3 รุ่นนะครับผม ประกอบด้วยยันมา YM 351A นะครับผม แล้วก็ตัว EF 514T แล้วก็ยันมา EF 725T นะครับ 3 รุ่นเลยวันนี้ครับ 3 คัน ท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้นำแน่เด้อครับพี่น้องเด้อ มาเบิง3คันครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไล่เบิงนะครับ คันแรกก็จะเป็นยันมา7EF 315เอ้ย 351A โอ้โทษที่ครับพี่น้อง คำมาก็เริ่มสับสนละ ครับ คันนี้เป็น ยันมา YM 351A ก่อนหน้านี้พูดผิดขอโทษขออภัยครับพี่น้องครับผม ยันมา YM 351A นะครับผมจดทะเบียน 11 พฤศจิกายน 2564 นะครับผมคันนี้ตัวเปล่ามาติดดันหน้าให้ไหมใส่ผานหลังไม้นะครับ เคยรีวิวไปแล้วจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ราคา 385,000 บาทนะครับพี่น้องครับผม 385,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้น ด้านหน้าใหม่ผานหลังใหม่นะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับพี่น้องครับผม สวยๆเลยคันนี้ รถปีก็ปีสูงๆนะครับ เงื่อนไขผ่านธกสได้นะครับคันนี้ครับผมธกสปกติจะรับรถไม่เกิน 7 ปีนะครับธกสรับรถบ่เกิน 7 ปีเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ร้านก็ขายเป็นเงินสดกับผ่อนผ่านธกสเด้อครับพี่น้อง ท่านใดเป็นสมาชิกธกสก็เฮ็ดเรื่อง ออกตรวจที่ประเมินที่จำนองให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องแล้วก็มาเอารถเลย ตรวจสอบเครดิตตัวเองให้ชัดเจนให้เรียบร้อยนะครับ ถามธกสเลยว่าของผมกู้ผ่านหรือไม่ผ่าน ถ้ากู้ผ่านได้ยอดเท่าไหร่นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องให้ธกสไปประเมินที่ แล้วก็ ทำเรื่องประเมิน เรียบร้อย แล้วก็จัดจำนองให้เรียบร้อยนะครับพี่น้องครับผมระยะเวลาจังสิบ่โดน อ่ะคันนี้ 2,300 ชั่วโมงแท้เดิมนะครับ มายังไงขายอย่างนั้นนะครับผม สวยๆ เครื่องเกียร์ดีนะครับผมเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงจักหน่อย เคยรีวิวไปแล้วครับพี่น้อง คันนี้อยู่ 385,000 บาทครับผม 385,000 บาทครับพี่น้องจัดส่งฟรี 500 กิโลครับผม ย้ำอีกทีสินค้าขายเป็นเงินสดกับผ่อนผ่านธกสนะครับ คันนี้ยางหน้าหลังเดิม ยางหน้า 50% ยางหลัง 80% อ่ะประมาณนี้นะครับ สวยๆ เอาไปใช้งานได้เลยครับผม เอกสารเล่มชุดโอนครบทุกคันนะครับ คันต่อมาคันนี้ ยันมา EF 514T นะครับผม 514ก็สิเป็น51แรงโฉมเก่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น51แรงโฉมใหม่ ตัวนี้เดินหน้า 8 ถอยหลัง 8 ตัวนี้เดินหน้า 9 ถอยหลัง 9 นะครับ เปลี่ยนทิศทางใต้พวงมาลัยเหมือนกัน ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังต้องหยุดรถนะครับผม ราคาก็จัดโปรเราๆเหมือนกัน 285,000 บาทนะครับ 285,000 บาทครับพี่น้อง เก็บสวยเก็บสีให้นะครับทั้งคัน ยางหน้าสวยแทบจะ100%ยางหลังนี่60%นะครับผม ยางหลังก็สวยอยู่ ครับเครื่องเกียร์ดีคันนี้ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับผม 2,200ครับผม เสียงเครื่องกันนิ่มๆครับพี่น้อง ปี 61 ครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบครับผม 285,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นด้านหน้า กับผานหลังผานหลังนี่เป็นผาน 6 นะครับ ผาน 6 CMT ครับผม ครับพร้อมใส่พร้อมสอยครับพี่น้อง คันนี้บ่ทันได้เคยรีวิวนะครับบ่ทันเคยลงรีวิว ครับวันนี้มารีวิวร่วมๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งซื่อๆนะครับผมเครื่องเกียร์ดีอยู่ ครับ หา51แรงอยู่นี่เป็น4สูบหมดเลยนะครับพี่น้อง4สูบนะครับ ตัวนี้ก็4สูบ ตัวนี้ก็4สูบ ตัวนี้ก็4สูบนะครับคันนี้ 285,000 บาทส่งฟรี500กิโลครับผมมาดูพี่ใหญ่ครับยันมา EF 725T ขนาด 72 แรงม้านะครับ ปี 61 ครับจดหา เมษา61 ครับพี่น้อง รถใหญ่ราคาบ่แรง คันนี้ 355,000 บาทครับผม 355,000 บาท เครื่องเกียร์ดีอยู่ ครับ ชั่วโมงอยู่ 3,600 ชั่วโมงนะครับ เสียงเครื่องแจ๋วๆเดินหน้า 8 ถอยหลัง 8 ครับพี่น้องยางหน้าก็ประมาณเกือบ 100%นู่นแหละครับยางหลังนี่ประมาณ 60-70%ได้นะครับ ยางหลังก็ถือว่างามอยู่หน้าหลังงาม ครับ ถ่ายก็สะอาดสะอาดดีครับพี่น้อง ผานหลังนี่ผานห้า ผานห้าแต่ว่าเป็นผานห่างนะครับพี่น้อง ผานบัว14พุ่นละอู้ถ่ายข่าวดีคักครับ โค้งใหญ่ ผานห้าครับผม เครื่องเกียร์กับเจ้าอยู่ว่าท่านได้รีวิว ครับว่าท่านเคยรีวิวหลังคามีแตกจักหน่อย ครับ สีสันช่วงบนสีเดิม คาดลางเหมือนเคยถือเก็บสีมาเด้อพี่น้อง ครับ ยางสวยๆ 355,000 บาท ส่งฟรี 500 กิโลครับผมทั้ง3คันส่งฟรี 500 กิโล สินค้าขายเป็นเงินสดกับผ่อนผ่านธกสนะครับ 3 คัน ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับผม 0816004753 นะครับผม 0816004753 ห้างหุ้นส่วนจำกัด PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ห่างตัวอำเภอ 1 กิโลห่างอำเภอเบญจลักษ์1กิโลนะครับ ติดเส้นสี่เลนนะครับ ติดเส้นสี่เลนทั้งสองฝั่งครับสองฝั่งร้านเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อบางคนก็ว่าคนละร้านจริงๆร้านเดียวกันนะครับผมร้านเดียวกันเอามาจอดฝั่งนี่ซะส่วนใหญ่ๆสร้างมาฝั่งนี่ครับพี่น้องฝั่งพุ่นกะรถจอดบ่ค่อยหลายดอกส่วนใหญ่สิมาอยู่ฝั่งนี่ตอนนี้รถก็บ่ค่อยมีปานใดดอกพี่น้องรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ช่วงนี้ เดี๋ยวรถก็จะเข้าประมาณปลายเดือนเข้าอีกเยอะอยู่ ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้ด้วย 3 คัน 3 รุ่น สินค้าขายเป็นเงินสดกับผ่อนผ่านธกสสนใจก็ย้ำอีกทีเบอร์โทร 0816004753 อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มาไม่ถูกมาไม่ถึงโทรมาครับผมขอบคุณทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆครับผมไม่เจ็บไม่จน จากใจ PC Tractor ครับ สวัสดีครับผม